โฉนดไร่ละ 600,000 นะครับ ซื้อมาขายไปก็ยังกำไรครับแปลงนี้ครับ ซื้อไปแบ่งขายก็กำไรนะครับ ซื้อทำเองนะครับ เป็นชาวสวนทุเรียนก็คุ้มนะครับ นี่ครับขายด่วนครับ 17 ไร่กว่า ไร่ละ 600,000 เท่านั้นนะครับทุเรียน 300 ต้นอายุ 3 ปี เต็มแปลงสวยสมบูรณ์พร้อมนะครับ นี่ครับดินอย่างนี้ทุเรียนชอบครับ หมอนทองเกือบ 200 ต้นนะครับ กระดุม100 กว่าต้น มูซังคิง 25 ต้น ติดถนนคอนกรีต น้ำไฟพร้อมดูน้ำครับท่านผู้ชมครับ อุดมสมบูรณ์แค่ไหนนะครับสระน้ำขนาดใหญ่1 ลูก อันนี้น่าจะเป็นโรงเรือนนะครับจะอยู่ก็ต้องรีโนเวทนะครับ นี่ครับ เข้ามาบริหารต่อได้เลยนะครับ บ่อบาดาลพร้อมเสมอนะครับ น้ำดีมาก นี่ครับ ปีหน้าก็เริ่มแขวนลูกได้แล้วนะครับตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับนี่ครับ จะซื้อประกอบกิจการเป็นชาวสวนทุเรียนก็คุ้มนะครับผลผลิตได้เท่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนนะครับ ถ้าราคาตะวันออกนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ขายได้เท่าคนอื่นเลยครับก็ลงทุนคุ้มๆครับ สวัสดีครับผม